ที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆคนก็คงจะแบบ เนาะไม่ได้เข้าร้านทำผมอะไรเงี้ยก็มีโอกาสได้ดูแลเส้นผมแล้วก็ในขณะเดียวกันก็จะต้องแบบมีความพยายามที่จะต้องแบบทำผมเองอะไรเองให้มันได้ผลเหมือนกับเวลาที่เราไปเข้าซาลอนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยแม่ก็จะแบบฝึกปรือฝีมือจนแบบว่าฉันทำผมเก่งมาก เป็นไงล่ะอยู่ๆก็โผล่มาเลยนี่ตัวช่วยของดิฉัน Dyson Corrale นะคะก็นางก็จะทำได้ทั้งผมตรงแล้วก็ผมลอนเลยเดี๋ยววันนี้ฉันจะมาโม้ให้ฟังว่านางดียังไงแล้วก็เดี๋ยวนี้เราทำเป็น ผมลอนแล้วกัน เสียงแหบวันนี้เราทำเป็นผมลอนแล้วกันจ้ะ ก่อนอื่นเลยจะบอกว่า มันใช้ง่ายมากเพราะว่า นางถอดสายได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีสายเนี่ยมาพันแขนเราให้เกะกะ เวลาเราม้วนเนี่ย เราหล่อนม้วนใช่ไหม หล่อนก็แค่ หนีบแล้วก็หมุนนางออกไปจากหน้าแบบนี้ เนี่ยเราก็จะเห็นว่าตัวเครื่องเขาอ่ะมันจะมีความแบบ อ้วนๆหนาๆกว่าปกติที่เราเคยเห็นเพราะฉะนั้นเวลาจับมันก็จะมีน้ำหนักอะแล้วเวลาทำมันก็แบบ ทำทีเดียวมันก็ได้ลอนเลยอะหลอนก็ไม่ต้องย้ำมันหลายๆทีนะออกป่าทีเดียวอยู่ ตัวนี้นางก็จะใช้ความร้อนในการเซตเพราะฉะนั้นนางก็จะได้ลอนที่แบบว่าแน่นๆเลยแต่ว่าความร้อนนี่มันก็จะไม่สูงจนเกินไปอย่างอันนี้ที่ฉันเซตไว้ที่185 องศา นะผมมันก็จะเสียน้อยกว่านึกออกปะ ไอ้เจ้าตัวเพลทที่มันยืดหยุ่นยืดหยุ่นเนี่ยนะมันก็จะแบบเก็บผมได้ดีกว่าแล้วก็ทำให้กระจายความร้อนได้ดีกว่าด้วย เด้ง ทำเองได้ง่ายๆถูกใจมากจะทำเป็นผมตรงก็ได้หรือว่าจะเป็นผมลอนแบบแน่นๆอยู่ทั้งวันก็ได้ เสร็จแล้วนะแบตก็ยังเหลือเห็นไหมจ๊ะเหลือตั้งครึ่งหนึ่งเนี่ยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวแม่ก็จะ ปิดแล้วก็พกใส่กระเป๋าไปด้วยเผื่อว่าอยากจะเปลี่ยนทรงระหว่างวันสวยๆอย่างนี้ นอกจากนี้นะนางก็ยังมี Airplane Mode ด้วยเหมือนมือถือเลยก็แค่ดึงตรงนี้ออกนะแล้วก็ใส่ถุงผ้าแล้วก็พกใส่กระเป๋าขึ้นเครื่องไปได้เลย